วันนี้เรามี นี่เลย เรามีปลา หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ปลาแซลมอนว้าว อันนี้เป็นแซลมอนนอร์เวย์ นะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 5 กิโล โอเค รังสิตนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาก็ ได้โทรถามแผนก ปลาของเขานะครับว่ามี แซลมอนไซส์เป็นตัวหรือเปล่านะครับมีขายแบบเป็นตัวหรือเปล่า มีแบบเป็นตัวเลยเหรอ เอาเลยเดินตามมาเลย มาดิได้ยินใช่ปะ พี่ครับอันนี้แซลมอนมีเป็นตัว 4-5 โลปะส่วนมากเป็นแซลมอนอะไรอะพี่
อันนี้มันเป็นชิลีนะครับ แช่แข็งเป็นชิลีถ้าสดจะเป็นของนอร์เวย์ครับ
อ๋อ ของนอร์เวย์ ของนอร์เวย์นี่โลเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ราคามันลงมันเหลือ200 225ครับ โลละนะครับแต่ไซส์ขนาด
225
5-6 โลครับ
5-6 โล เอาประมาณ เอาตัวไม่ใหญ่มากอ่ะเอา
มันมีอยู่ไซส์เดียวครับ
ไซส์เดียวเลยเหรอ เอาปะ น่าสนใจ เอาพี่ เอาแบบเป็นตัวเลยนะ ฟิตอันนี้ฟิตอยู่ปะ
ไม่ครับตอนนี้มันเป็นปลาสดเลยนะครับ
อ๋อ
เป็นปลาสดครับ
แบบไหนอะพี่เอามาดูหน่อยดิพี่เขากำลังใช้เครื่องอยู่อะไม่กล้าคุยกับเขามากอะ กลัวแบบ ตัดมือเขา มีแต่ของสดเลยนะดู มีปลาสดเยอะแยะเลยนะแล้วมีกุ้งด้วยกุ้งแบบเป็นๆอยู่เลยอะเขาออกไว้อะโอ้
อันนี้มันเป็นปลาสดนะไม่ใช่ปลาแช่แข็ง
โหยังใหญ่อะ ไม่มีเกล็ดนี่เขาถอดมาแล้วเหรอพี่
เกล็ดยังไม่ได้ถอดครับ
ใช่เหรอ เออใช่ใช่ใช่ เอาปะเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ ช่างเลยแล้วกันรอเขาทำเสร็จก่อน เสียวหูอย่างใหญ่เลยนะ ที่เหลือเราก็ไป แม่ นี่ทำนะทำเพื่อทางบ้านแล้วนะ ทำเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน โอเคครับพี่ลองชั่งดูก่อนครับ
5 โล 1,000 กว่าบาท
5 โล 1,100 139 บาท ไหวไหม ไหวนะ ไม่ถือก็ถือไหวไหมเขาถือไม่ไหวนะ <coughs> โอ้ย ตามหามานาน เอาเลยครับแพ็คเลย ดูพ่อค้าหน่อยดิพ่อค้าหน้าตาดีนะ
ใส่น้ำแข็งเข้าเลยนะ
ใช่ครับพี่ครับ โอเคครับ โอ้โห เอาเรื่อง ไป
ดำไว้เลย
เดี๋ยววันนี้เราได้ปลามาจากแมคโครนะครับ ซึ่งทุกๆคนนี่ก็ตามหาผมไปจัดปลาแซลมอนมา แซลมอนนอร์เวย์ประมาณ 5 กิโล ซึ่งเพื่อนๆต่างคนต่างไปเที่ยวนะครับ อยู่บ้านนะครับ ต่างคนต่างทำงาน ในวันนี้เราก็เอาปลามาทำมาลองแล่ดูนะครับ เอาตรงไหนต่อวะ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ เอาเรื่อง กึดกึดเลย จะพยายามให้มันแบบ จับแรงได้นะเสีย โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้ลองทำแซลมอนดูนะครับ ได้เหมามาเป็นตัวน้ำหนักประมาณ 5 กิโลก็ถือว่าโอเคนะ <coughs> แซลมอนนอร์เวย์ก็จะเนื้อมันก็มันเขาจะน้อยหน่อย ซึ่งได้ไปถามมีแซลมอนนอร์เวย์กับชิลีอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันรู้จักแต่นอร์เวย์นะสำหรับ <coughs> เพื่อนนะครับเพื่อนผมบอกว่าเอ้ยไม่น่าจะ 50 ไลค์100 ไลค์แล้วก็ถ้าถึงนะเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าไปตบนะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นโอเคยังไงก็ซึ่งทางเพจเดี๋ยวผมจะตั้งกติกาไว้นะสำหรับใครที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับที่ถูกใจนะครับถูกใจผมมาแหละผมอ่านทุกคอมเมนต์แจกนะครับเป็นแซลมอนกล่องเพราะผมซื้อกล่องมาด้วยวันนี้เอา แบบไปส่งฟรีเลยไหมโอเคล้อเล่นล้อเล่นโอเควันนี้ก็ เละเทะ ยับเลย